คือฝันตอนก่อนที่แจ้งฝันแล้วก็ตื่นเลยนะ
เอามาคือกับวันพระนะพ่อเนาะ
มื้อคืนนี่เขาฝัน อธิษฐานแล้วเนาะว่าเลขที่พี่ไปเอามาตั้งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ หรือว่าจังใดก็แห่งเขาฝัน ก็อธิษฐานอยู่ในหันจุดธูป ก็อธิษฐานเมื่อแล้ววิงวอนกันใดก็ ให้ดลบันดาลนี่ให้เลขนี่ออกมาในธูปในหยังให้เห็น
ครับ
แต่บัดเมื่อสวดมนต์แล้วออกมาแล้วเบิ่งธูปจนใหม่สุดแล้วบ่มีเลข ก็เลยว่าเพิ่นสงสัยเพิ่นสิบ่ให้วะ บัดนี้เขานอนเมื่อคืนเขานอนก็อธิษฐาน ว่าคันใดก็ให้นิมิตให้นิมิตเด้อ ให้นิมิตให้เห็นให้ มาในความฝันนิมิต เห็นเลขเห็นเบอร์ ตอนนอนตอนช่วงที่สี่ ตื่นแล้วคือตื่นเลยมื้อเช้า
อ๋อ
คือฝันนั่นฝันว่า เป็นงาน นี่หยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่ว่าก็คนในบ้านนี่แหละผู้เขาเสียไปแล้วนะ
ครับ
นี่แหละผู้ที่ เพิ่นเอากระดูกเขาซ่องเขาเมื่อคืนนี่แหละ หมู่บ้านนี่แหละ จะได้ยังไปฝันเกี่ยวกับเพิ่น
บ่ได้ไปงานของเขาได้หรอ
มาจับรางวัลใหญ่เพิ่นว่าสิให้โชคให้ลาภเพิ่นว่า ผู้เพิ่นตายไปนี่แหละคุณพ่อประเสริฐสมหวังนี่แหละ ให้โชคให้ลาภเพิ่นว่ามันจับมันมีอยู่สองรางวัล เพิ่นตั้งขึ้นมาน่ะรางวัลเงินกับรางวัลรถบิ๊กกระบะคันหนึ่ง
ครับ
บัดนี้ตอนจับสลากนั่นได้แต่พอผู้เดียวทั้งสองรางวัลทั้งเงินทั้งรถ
โอ้พ่อได้ผู้เดียวเลย
ได้ผู้เดียวทั้งสองรางวัลเลยจนว่าลูกชายใหญ่เพิ่นเนี่ยมากอด เพิ่นว่าอู้ยพี่อ้ายเจ้าคือจังดวงดีแต่คนบักหลายหนึ่งได้แต่เจ้าผู้เดียวทั้งเงินทั้งรถเพิ่นว่า รางวัลเลขฉลากรางวัลเงินนั่นคือ041ที่จับได้ออกมา บัดนี้ถึงบัดนี้ มาถึงวันรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งของเพิ่น ให้จับ หมู่เขากับเจ้าของกับไปลูบไปค้ำอยู่ใดหันบ่ทันจับนะผู้นั้นก็จับไปผู้นี้ก็จับไปจับไปโหมันสิหมดอีหลีตัวนั้นก็เลยจับเอากำเอานะ กำเอาหนึ่งผู้นั้นก็ไปเปิดผู้นี้ก็ไปเปิดเปิดเจ้าของก็กำไว้ หมู่เขาเปิดหมดแล้วอู้บ่มีคนมีพอคนเว้ย ก็เลยมาเปิดเบิ่งขี้เอาเบิ่ง ขี้ออกขี้ออก
อืม
อุ้ย
นี่ดิ
ได้รางวัล
ว่าก็ถึงเตะแล้วนะ นี่เลย 041 นี่เลย
ได้รางวัลรถ
แต่มัน
ดีใจจน
ยังสิมันคือเตะ
ได้โอ้ได้รถกระบะคันหนึ่ง มันก็มูลค่าหลายแสนเนาะ
ครับ
โอ้ดีใจแฮง บัดนี้ลูกชายใหญ่เพิ่นนั่น ซื้อกานั่นล่ะก็มากอดนำโอ้ยมาดีใจนำโอ้พี่อ้ายเจ้าโอ้โชคดีแฮงโชคดีแฮงเจ้าโชคดีแฮงพี่อ้าย คนบักหลายหนึงได้เจ้าเอาไปถึงสองรางวัลเลยมันว่า เลขหูจักบ่เลขรางวัลของรางวัลที่รางวัลที่หนึ่งของรถกระบะเพิ่นนั่นมันออกมานั่นที่บ่ขี้ออกมามันเห็นเลข3ตัว มันบ่เป็นเลขสองตัวเลยที่จริงเลขรางวัลมันต้องเป็นเลขเดียวหรืออย่างที่นะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่น มันออกมามันได้หรือว่าสองเลขจังซี่นะมัน เลข3ตัวเลย เลข3ตัวอยู่ในนั้นก็คือ052
052
052แต่เลขรางวัลหนึ่งนี่คือ041
041นี่เป็นของรถยนต์
บ่041นี่เป็นของเงิน
เป็นเงิน
อ๋อของในเงิน
แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่นี่เป็นของรถนี่คือ 052
รถกับ 052
ดีใจดีใจกอดดีใจกับลูกชายใหญ่เพิ่นน่ะจนสะดุ้งตื่น
อืม
สะดุ้งตื่นขึ้นมากูบ่ได้ดอกมันสิหลงว่าซั่นคันนอนต่อหลงเลยจังซี่นะ คันตื่นแล้วคือตื่นเลยบัดตื่นมาก็มาเฝ้าโจดเลยโจดไว้สองตัวล่ะ041กับ052โจดไว้อยู่เฮือน จดไว้ก็เลยจำได้มันจดไว้นะก็เลยตื่นเลยนะตื่นเลยมื้อเช้านี่ตื่น นั่งถ้าให้มันแจ้งมาลำดับความฝันเบิ่งโอ้ ฝัน ถ้าว่าเพิ่นมานิมิตนี่มาให้ตามที่จริงมันก็บ่เคยฝันน่ะนะอันจังซี่น่ะนะ ดีใจแห้งเลยเมื่อคืนนี่ดีใจดีใจสุดๆเลยนะ ว่าได้รถกระบะถึงเงินอีกแสนกว่าบาทนะ
อ๋อเงินสดนี่คือแสนกว่าบาทบ่ครับ
แมนเงินสดนี่แสนกว่าบาทแล้วก็รถอีกคันหนึ่ง
รถนี่ป้ายแดงนี่ก็
ป้ายแดงเลยแล้ว
หลายแสนเลยอืมได้ทั้งสอง
ได้ทั้งสองอย่าง
ได้ผู้เดียวพร้อม
ได้ผู้เดียวพร้อม ดีใจจนว่าสะดุ้งตื่นยังวะ
แต่ว่าเลขสามตัวนี่อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้มันบ่เพราะ
แมน
อาจจะเลี่ยงตัวกันเนาะ
แมน จังว่าโอ้จังว่าก็ยังคิดอยู่ว่าโอ้สิเข้าบ่น้อเลขสิเข้าหรือมันจังใดน้อ
041
ก็ฝันครับ
เลขที่เฮ็ดมาแล้วล่ะมันออกมาถูกแล้ว
แต่ว่าเลขแต่เฮาเฮ็ดมาน่ะ มันมี 62 เนาะ
มันดีแล้ว
ครับ62
มันมี62แต่ว่านี่มันมี52
แต่ว่าติดศูนย์เนาะครับเนาะ
ติดศูนย์
ติดศูนย์ทั้งสองเลขเลย
ติดศูนย์ทั้งสองเลยตอนนี้041ตัวเลขรางวัลเงินนี่นะ3ตัวคือกัน
อืม
ตัวแดงยิ่งคือ มาแต่ว่าเลขรางวัลอันรถนี่ก็3ตัวคือกันแต่ว่ามันติดศูนย์ทั้งหน้าทุกตัวนะ
อืม
เอ๊ะมันเป็นจังไดเลขมันจะเป็นเลขจังไดเนาะมันมากสิมันเป็นเลขท้ายเลข ท้าย3ตัวหรือเป็นสิเป็นจังไดเนาะ
หรือ
บ่แม่นสิมาหกตัวบ่
บ่แต่ว่าถึงอาจจะมาทั้งหมดเลยก็ได้เด้
ก็บ่ฮู้แล้วมันเป็นตอนเนาะ 041 052
เพราะว่า เออ ครูจำได้บ่ครับช่วงที่ทางบอกกันครับพอเกี่ยงกันเนาะอันนั้น246อันนี้462แต่งวดนี้ของพ่อก็มี14พ่อก็มี14อันนี้ก็041เอ้า แปลกด้วยนี่ครับ
041เห็นบ่มันมาเข้ากับของหลวงพ่อได้041เห็นบ่
แม่นครับ
มาเข้ากันนำกันเลยเป๊ะเลยตัวแรกนะตัวรางวัลเงินนะ
ครับ
041
นี่ดีมันมีอยู่ 064 089 571 041
ครับ
เออนั่นศูนย์นั่นเขาตัว 041
นี่เลขที่ตาม นี่โพสไป
แม่นครับ
แต่ว่ากัเท่านั้นล่ะก็ตื่นเลย
อืม
ตื่นมาก็ดีใจแล้วก็มานั่งออกมานั่งข้างนอกเลยตื่นออกเปิดบ้านออกมา
นี่สมัยมันมีอยู่ 041นี่แหละ
แต่ว่าไอ้ที่ว่าคนประกาศให้จับรางวัลครับเป็นคนหูจับบ่ครับ
คนประกาศที่จับรางวัลบ่คนประกาศรางวัลที่จับเนี่ยคือเจ้าของเพิ่นผู้เพิ่นตายนี่
เลขพญายเสืออายุเราก็71
เรียก
อ๋อ
ผู้เราตายนี่
ผู้เราตายแล้ว
ไปนี่ก็เฮือนเราเด้มองไปจับฉลากนี่เฮือนเราบ่แม่นเฮือนนี่ไดเฮือน
อ๋อ
ในความฝัน
ผู้ที่จับฉลากให้เอิ้นประกาศให้จับให้คือเราตายแล้ว
แม่เราตายแล้วนี่เฒ่าพญาเสิร์ชนี่
ถือสมหวังนี่บ่
เราตายแล้วเหรอบ่ครับ
ตายวัง
ปีกายปีกาย
พี่ไก่ตายพี่ไก่
ก่อน
โอ้
ปีก่อน
ก็บ่แม่นเราสิมาบอกเลขบ่นี่
ก็บ่ฮู้แต่ว่าสุดก่อนนั่นเด้อบันที่เว้าเรื่องผมฝันสุดก่อนนั่นที่ว่าฝันเกี่ยวกับเราล่ะ เราตายไปบ่ได้จักเดือนดอกกับฝันเห็นเลยฝันวับ ย่างไปล่ะไปเฮือนเรา
เลขนี่ครับ
เฮือนเพิ่นก็เฮือนชั้นเดียวเฮือนชั้นเดียวแบบนี้ล่ะ เพิ่นเอาซื้อเนื้อมาใส่ถาดไว้เพิ่นก็เอาเขียงถ้วยน้ำจิ้ม ก็ย่างไปพ่อเพิ่นก็มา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 พ่อตั้มพ่อตั้มเพิ่นว่า
เลขเอามือจะรู้ตี
มากินก้อยเนื้อนะมากินจุน้ำกันเพิ่นว่า แต่มื้อนั้นนั่น บ่ได้กินน้ำเพิ่นพอคำ
เผาอยู่ไส เผาอยู่ไส
ไปซื้อเลขบ่ถูกเลย
เผาอยู่นี่
อ๋อ
เผาข้างหลัง
เสิร์ชไหม
เราเอิ้นให้กินแต่เราบ่กิน
บ่เผาอยู่นี่บ่
บ่กิน
ควนนี่ไหม
บ่กินน้ำเพิ่นเพิ่นเอื้อนให้กินแต่บ่กิน
เอาที เผาขยะให้ว่ามัน
เพิ่นก็ซอยเนื้อพูนๆในเขียงเลยจักตับจักอัน30กีบจักเนื้อ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว กินขยะ ที่
ถ้าได้กินก็คือสิถือเลขเนาะครับเนาะ
เผาใหม่เอ้ยเหม็น
แม่นคันได้กินคือถือเลขเพราะว่าเนื้อแดงจึงคือเลยนะเต็มอันนี้
นั่งบ่ได้
นั่นล่ะก็ไปซื้อ
อืม
เผาขยะมัน
เลขในบ้านเลขที่เรา บ้านเลขที่เรา182 1 183 182
183บ่ครับ
อายุเรา 71มรณะโอตาย
ครับ
โอ้71ปีบ้านเลขที่183
แม่น นั่น
อืม
อายุเราว่าก้ามันซื้อถึกเลข 17
นั่นล่ะไปซื้อตอนนั้นมันบ่ออกก็เลยมานึกว่าโอ้ก็เขาเอิ่นกินบ่ได้กินน้ำเขาพอคำน้องไปยืนเบิ่งซื่อๆมันก็เลยบ่ถือ
อืม
นี่ละตายแต่
แต่ว่า
71นี่เนาะ
ผัดงวดนี้บัดนี้บัดงวดนี้บัด กับจังไดจังบ่ได้เกี่ยวอีหยัง แต่ว่าได้เว้าเรื่องเล่าอยู่ มือว่านเขามามือเขามาจูอาทีนั่นว่าจังไดจะพากันไปจูอาทีใส่ห้องใส่เงื่อนเล่าเราจองไว้แล้ว3 ห้องนั่น
เราเถียงกัน เราเถียงกันจริง
ก็เลยเว้ากันอยู่นี่แหละนี่สูผู้เขาสูอยู่นี่ ก็แต่เฮาบัดนี้ช่วงแต่เฮาไปเอาเลขจังมันบ่ได้เกี่ยวกันเลยนะบ่ได้มันนึกเรื่องตัวนี้จะได้จังไปฝันว่าเกี่ยวไปจับสลากอยู่เงื่อนเล่าบัดนี้ แต่เราเป็นคนจับสลากที่ให้รางวัลใหญ่ พาดได้ นี่แหละจังได้เลขกัน015โอ้ย052นี่
กูแม่นเด้อเจ้าต้องไปแก้ไขให้เขาเอาออกจากเราไป
เดี๋ยวแต่แล้วบันหันผมบ่ได้เกี่ยวเนาะ
นะบอกเกี่ยวบ่ได้เพราะว่ามันสิมีคันเจ้าเฮ็ดออกได้เจ้าถึงเลข
ให้รางวัลใหญ่เพิ่นโอ้ยลูกชายใหญ่เพิ่นนั่นติลูกชายใหญ่ผู้เพิ่นนี่แหละผู้เพิ่นตายนี่แหละอันคือการ
อย่าไปเบียดเขาอย่างสั้นเนาะเขามีเนาะไปสวด
มากอดโอ้ยดีใจโอ้ยดีใจน้ำพี่ใหญ่โอ้ยดีใจเด้อเจ้านี่ได้รางวัลใหญ่ทั้งสองได้ทั้งเงินทั้งรถว่าซั่น
ให้จะมาสวดท้องให้นั่นจะมาสวดผู้เดียวก็ได้ดอก
ดีใจเจ้าของดีใจอะไรจนตื่นยังวะ
บอกให้แต่ว่าเขาง่ายว่าสั่นบอกเลย
มันก็ตัวเดียวกันครับที่พ่อ
แม่เพิ่น
อร่อยมันบ่ง่ายนี่นี่
เคยฝันเนาะที่ว่าเคยเล่างวดก่อนพูด
ฮะ
เราแล้วอร่อยมันบ่ง่าย
นะที่ว่า 502เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ง่าย
ตัวเดียวกันเลย อาจจะมาอีก
ถ้ามันเกิดอาการมันโวยวายเฮ็ดจังได๋
จักแล้ว
เอาเงินเขาแล้วได
0052เบิ่งก็จะมันได้เบิ่งคักได้จ้อง
ก็จังว่าค่อยศึกษากัน
สี
เบิ่ง
ค่อยจังค่อยเว้ากัน
สียังบ่ครับสีมีสีบ่อันนี้ฉลาก
ใน แต่ว่าใบมันนั่น ใบฉลากน่ะมันสีเหลือง แต่ตัวหนังสือน่ะมันออกสีออกสี มันสีแดงกับบ่แดงนะมันสีเพราะเหลือๆนี่นะแต่มันชัดนะ
ให้จังได๋เนาะงวดนี้ถือรางวัลที่หนึ่งมา
052รุ่นจนว่าได้รุ่น บัดออกมาเนี่ยว่าถือรางวัลโอ้ดีใจกำดีใจดีใจจน
เอาเลขที่จะแม่นกันแท้กัน กบนา อาทิตย์ในหัวเต่าลงเต่าโคตรเป็นเลข
บัดนี้
ครับตัวเดียวกัน
เล
425เนาะ
ขกบหน้าที่จดอันโอ้ยที่ว่าจุดธูปมันขึ้นนี่ที่ว่าเบิ่งในอัน
เห็นบ่ ใต้ ใต้มัน หาเนาะ
ครับ
ไอ้ YouTube นั่น มัน59 592แม่นบ่
592ครับ มันก็มี2หาอยู่
มันก็มี2 5อีกเห็นบ่
ครับ
แต่ว่าเลขเขาไปเอาเนี่ยไปเอาน้ำผีแม่นบ่
มันแม่น 626เลขตัวนั้นนี่
แต่มาคิดเบิ่งว่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าผีบอกนี่ ผีบอกหนเพิ่นว่าผีบอกหน
ครับ
นี่มัน 425
คนบอก
ผีบอกหนก็หมายความว่าถ้าเป็น6ก็คือลงมาหา
อืม
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าก็แม่นอีหลีได้มันเคยออกมาสั่นได้กันผีบอกมันสิ
ก็กลายเป็น 265
ที่บอกลง
เป็น 265
โอ้ ตรงกับเลขถูกที่ผมจุดพี่เนาะ
แม่น
ของผมจุดได้259โอ้295 265เลย
นี่เลข ในเห็นเมื่อวานนี่ใช่ไหม
สี่โอ้ 562 264 562ก็คืออะไรครับ62อ๋อกันเลขถูกผมจุดมันขึ้นจุดเนี่ย
ใช่พอ
มันไปหาซื้อบ่ได้หาซื้อ052บ่ได้ มันได้
อืม
มาแต่52ได้มาแต่52นี่
นี่ก็ต้อง
มันได้152 ไปหาซื้อ 06 052มันบ่
ศักดิ์สิทธิ์คือยัง แก่
เอ้า
ได้มันได้152
พ่อได้711มานำบ่
ได้เอา711นำ พอเอา11นำนะ
รางวัลที่หนึ่งงวดปีไหนเนี่ย
ปี61
ปี61อันนี้รางวัลที่หนึ่งปี61 1711ผมก็ตามสื่ออยู่
นี่แหละก็ได้ตัวนี้นำ
โอ้นี่
แล้วก็มาได้41 041นี่ได้เลยนี่0041
เลข
อ้าว
โอ้นี่
ไปมามัน 764
เนี่ย 041 052โอ้นี่ได้052ใบหนึ่ง
เออได้ทั้งสอง
ได้แม่นได้0แล้วก็ได้152 052ได้ซื้อขึ้นไว้นะ
เลขสองตัวที่พ่อฝัน
แม่น
อันนี้
เอาไปเฮ็ดมา76
เลขฝัน
เลขฝันแล้วนี่
อันนี้คือได้เงินแสนกว่าบาท
ได้เงินแสนกว่าบาทอันนี้คือได้รถ
อันนี้ ได้รถป้ายแดง
ได้รถป้ายแดง นี่แหละ052นี่
อย่ามาตัวกันให้หมดเงินเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ได้ตัวนั้นแหละท่วมเสือเนี่ย52อีกใบหนึ่ง
เอออันนี้ก็เลขของหลวงตานี่เลย ตรงกันแฮงเนาะ
เนี่ย
ตรงกันทุกเลข
04อีกเดี๋ยวมา6คือซื้อขึ้นไว้562
นี่ล่ะมันสิกลับความฝันกลับมาคืนความเก่าๆน่ะความฝันเก่ามันสิไล่กันมาจังซั่นล่ะ
ตัวนี้ 54 2ใบ 0 054
แต่ว่าที่เน้นๆคือมี
1นี่อันนี้คือเลขชุด0อัน919 919 054นี่
อ๋อ
เลขชุด2ใบ
คือเลขฝันเมื่อกี้มีสองใบเลย
แมน ได้ทั้งหมดเลขฝันทั้งเมื่อกี้เนี่ยได้ทั้งหมด
ไปซื้ออยู่ไส
ซื้ออยู่อันล้านนั่นละล้านใบละ80 บาทนี่ละใบละ80 บาท
อยู่ผู้สิงนี่นะ
อืม
อยู่ผู้สิง
โอ้บ่แท้กัน
ไปเลือกซื้อได้เหมือนเลยได้สมใจเลยตามปกติมันจะเหมือนนะเพราะว่าไอ้เลขที่เจ้าของมักนี่มัน
วังเว้น มาสิเลี้ยวเขาหันอยู่กลับมาแต่เติมน้ำมันว่าเอาไปเอา
มากัน 052กับ 042ครับ
ลอตเตอรี่ไว้ก็น่าจะสองชุด วัดซื้อหลายแต่งวดนี้เราสิลงทุนเอารถปิกอัพนี้ตัวนี้อย่าลืมเด้อถวายหลวงตาเด้
052
รางวัลที่หนึ่ง